ผลงานการปฏิบัติงาน วิธีปฏิบัติหรือนวัตกรรมที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านครูผู้สอน การใช้แหล่งเรียนรู้อัตลักษณ์วิถี บูรณาการต่อยอดสู่ซอฟต์พาวเวอร์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาขาวิชาสุขศึกษา ผ่านกระบวนการเรียนรู้ เฮิร์บโมเดล การพัฒนายาหม่องสมุนไพร เพื่อการดูแลการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬา สำหรับรายวิชาสุขศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม นำเสนอโดยนายจตุรพัฒน์ ปาโกวงศ์ ครูโรงเรียนโป่งหลวงวิทยา รัชมังคลาภิเษก เฮิร์บโมเดล เป็นนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้จากป่าสู่ห้องเรียนแห่งชีวิต ณ ใจกลางอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาล ที่ซึ่งผืนป่าและวิถีชีวิตของผู้คนหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ที่นี่คือบ้านของพวกเรา โรงเรียนโป่งหลวงวิทยา รัชมังคลาภิเษก แหล่งเรียนรู้ที่มีชีวิต ทุกตารางนิ้ว คือห้องเรียนธรรมชาติ และทุกเรื่องราวในชุมชน คือตำราเล่มสำคัญ เราเชื่อในอัตลักษณ์วิถีป่าสร้างชีวิต ที่ซึ่งต้นทุนทางธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นดินโป่งที่เต็มไปด้วยแร่ธาตุ แหล่งน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตทุกชีวิต หรือพืชพันธุ์นานาชนิด คือรากฐานอันแข็งแกร่งในการสร้างการเรียนรู้ที่ไม่สิ้นสุด พลังของวัยรุ่นและการเล่นกีฬา คือภาพสะท้อนของสุขภาพที่แข็งแรง แต่ในขณะเดียวกัน การได้รับการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆ อย่างอาการฟกช้ำ เคล็ดขัดยอก หรือปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เสมอ แต่เราจะรับมือกับมันอย่างไร จากการสังเกตพบว่า นักเรียนส่วนใหญ่ยังขาดความเข้าใจในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่ถูกต้อง และนั่นคือคำถามสำคัญที่จุดประกายความคิดของเรา คำตอบอาจจะซ่อนอยู่ในทรัพยากรธรรมชาติและภูมิปัญญาที่อยู่รอบตัวเรานี่เอง นี่คือจุดเริ่มต้นของนวัตกรรมการเรียนรู้ที่เปลี่ยนแปลงปัญหาที่จับต้องได้ให้กลายเป็นปัญญาที่ยั่งยืน เราจึงได้ออกแบบพิมพ์เขียวแห่งการเรียนรู้ที่เรียกว่า เฮิร์บโมเดล กระบวนการ ห้า ขั้นตอนที่จะพานักเรียนออกเดินทางจากผู้เรียนสู่นวัตกร โดยใช้การเรียนรู้แบบข้ามศาสตร์ Transdisciplinary Learning เป็นหัวใจสำคัญ โดยมีสุขศึกษาเป็นฐานความรู้เรื่องการบาดเจ็บและหลักการ ริช บูรณาการเข้ากับวิทยาศาสตร์ เพื่อทำความเข้าใจสารออกฤทธิ์ในสมุนไพร และกระบวนการทางเคมี และเชื่อมโยงกับสังคมวัฒนธรรม ผ่านการศึกษาภูมิปัญญาท้องถิ่น และการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรในชุมชน H Health and Safety ก้าวแรกที่สำคัญที่สุดคือการเรียนรู้เรื่องสุขภาพและความปลอดภัย เราเริ่มต้นด้วยการปูพื้นฐานความเข้าใจที่ถูกต้อง เพื่อให้นักเรียนสามารถดูแลตนเองและผู้อื่นได้อย่างมั่นใจ เพราะการช่วยเหลือที่ดีที่สุดต้องไม่สร้างความเสี่ยงหรือทำให้อาการบาดเจ็บแย่ลง E. Exploration and Inquiry เมื่อมีความรู้พื้นฐานแล้ว ถึงเวลาของการออกเดินทางสำรวจชุมชน ตั้งคำถามกับสิ่งรอบตัว และสืบค้นขุมทรัพย์ทางปัญญาที่ซ่อนอยู่ในท้องถิ่น นักเรียนจะได้เรียนรู้กับปราชญ์ชาวบ้าน สังเกตพืชพันธุ์สมุนไพรในธรรมชาติ และเชื่อมโยงสิ่งที่ค้นพบกับความรู้ในห้องเรียน R. Research and Pharmacology ในขั้นตอนนี้เราจะยกระดับภูมิปัญญาสู่หลักการทางวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้ นักเรียนจะสวมบทเป็นนักวิจัยรุ่นเยาว์เพื่อทำการวิจัยเชิงลึก เพื่อทำความเข้าใจสารออกฤทธิ์และคุณสมบัติทางยาของสมุนไพรแต่ละชนิด เป็นการสร้างสะพานเชื่อมระหว่างความเชื่อดั้งเดิมและความรู้สมัยใหม่ B. Balm Crafting and Production จากนั้นคือการเปลี่ยนทฤษฎีสู่การปฏิบัติจริงในห้องทดลอง นักเรียนจะได้ลงมือสร้างสรรค์ยาหม่องสมุนไพรด้วยความภาคภูมิใจในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การชั่ง ตวง ผสม ไปจนถึงการควบคุมคุณภาพ เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ S. Sharing and Sustainability และสุดท้าย การแบ่งปันองค์ความรู้ที่ได้รับสู่สังคม พร้อมสร้างแนวคิดเรื่องความยั่งยืนให้เกิดขึ้นจริง เพราะเราเชื่อว่านวัตกรรมที่สมบูรณ์ได้ ก็ต่อเมื่อมันสามารถสร้างประโยชน์และแรงบันดาลใจแก่ผู้อื่นได้อย่างไม่สิ้นสุด ความรู้ที่ทรงพลังที่สุดเมื่อถูกแบ่งปัน จากห้องเรียนเล็กๆ สู่การสร้างวัฒนธรรมการดูแลสุขภาพ การพึ่งพาตนเองให้เกิดขึ้นจริงในโรงเรียน นักเรียนของเราเปลี่ยนจากการเป็นผู้รับมาเป็นผู้ส่งต่อองค์ความรู้ด้วยความภาคภูมิ เป้าหมายของเราไม่ใช่แค่การทำยาหม่อง แต่เป็นการสร้างนวัตกรที่มีทักษะชีวิต สามารถแก้ปัญหาได้ มีความคิดสร้างสรรค์ เข้าใจในรากเหง้าของตนเอง และที่สำคัญสามารถนำความรู้ที่ได้ไปสร้างประโยชน์ให้กับสังคมได้อย่างยั่งยืน นี่คือหัวใจของโครงการของเรา Herb Model คือข้อพิสูจน์ว่าการเรียนรู้ที่ดีที่สุดเริ่มจากสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรา การเรียนรู้ทักษะที่จำเป็นสำหรับอนาคตไม่ได้อยู่ไกลตัวเลย มันเริ่มต้นที่นี่ในชุมชนของเรา จากอัตลักษณ์สู่นวัตกรรม เพื่อสร้างอนาคตที่ยั่งยืน ด้วยมือเยาวชน